สวัสดีครับอยู่ในช่องเด็กชายรัตพลก็แม่ง เอ พี หก วันนี้เราพบเจ้าม้าของเรา นะ ผมว่าเอาไปเลี้ยงในบ้านของเราดีกว่าเผื่อเวลาเรามีอุปกรณ์อะไรเราก็ได้เอาม้าไปเลี้ยง อย่างง่าย นะ แล้วก็พกลาเอ้ยลานะครับ เอาลาเอ้ยลาไปด้วย เอา ทำไมไม่มาเรามาดิ มา อะไรเนี่ย เดี๋ยวนักหูโตตัสขออนุญาตไป กดลบเสียงก่อน โอเคเบาเสียงแล้วแล้วก็เราเดินไป บ้านเรากัน ทำไมมันชอบเดินมั่วนี่ นี่ ออกมามันสงสัยน่าจะไม่กินอันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตว้าไว้ถึงบ้านนะครับ เอาสักหน่อยว่ะ มา ปึ๊บ เราจะไม่กล้า เราจะไม่เสียโจรเสียบาป แต่เราของเต็มแล้วเอาดินออกไปให้หมด โอเคไป อย่าไปมานี่ แล้วก็อันนี้เดินช้ามากมามา โอเคว้าไปบ้าน ยก เอาลามานี่ ลามาอยู่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับเพราะมันเยอะเกิน ได้มาแล้วเราก็ พร้อม ปรุงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตามกรุงมาเราก็ตาม ไป นี่ ลาลีก่อนแล้วก็ มันเหมือนจะดื้อกับเราอ่ะผู้ชม เราจะแก้ปัญหาอย่างไร ดูดิ เอาล้ามาก่อน เฮ้ย เอาม้ามาก่อนแล้วม้าไปไหนอีก มา มา อืมมานี่มา นี่แกนี่ดื้อสุดๆเลยนะ มา ดูดูดู ทำเป็นเดินช้าดูดู เอาจะเข้าทางไหนดูดู ดูผู้ชมดูโอ้ดูดู เอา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 เข้าไปเอา ขอกราฟอันนี้สักหน่อย ชุบ เฮ้ยเหนื่อยเลยกลับมานี่ ไล่ ดูซิว่าลาเราจะเหนื่อยไหม มา ขึ้นไปทางไหนขึ้นไปทางไหนมาทางนี้มาทางนี้ มานี้มานี้มานี้ มานี้เลยมานี่เลย มานี่เลยล่ะ มานี่เลย มันยากจัง เฮ้อ กว่าจะได้กับการเลี้ยงเจ้าม้ากับเสียไปสักสี่นาทีแล้วนะครับ เอามาตั้งไกลนี่ตั้งแต่บ้านบ้าน เอ พี ซี ก็ ยังไม่ลากันก่อนไม่ลานะ เออพบคุณแก เข้าไปในบ้านโอ้ยโอ้ยตัวย่างเอาตัวย่าง เดี๋ยวผมช่วย ผมช่วย น้ำมา อ่า เนื้อย่างฟรี เรายังไม่เหนื่อย นะแต่ อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาจัดของกัน เพราะดูสภาพของแล้วมันก็ มันดู มันดูอะไรไม่รู้นะครับผู้ชม นี่ตรงนี้ผมก็ทำเพิ่มมาก็ต้อง ปลูกจนโตหมดแล้ว แล้วเราก็ไป ครับ pickaxe ก่อน แล้วก็ หาแป๊บนึงนะ เอาหินมาสักกองหนึ่ง สักจิต แล้วก็ โซ ได้มาแล้วหนึ่งอันแล้วก็เราไป ขุดกันเลยสุม ยา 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 โอ้โหขุดไปขุดไป ยา นี่ เฮ้ยพอแล้วเหนื่อยมากโอ้ คำว่าเหนื่อยทำให้เราได้โชค แค่ก้อนเดียว นี่ขึ้นไปดีกว่า แล้วก็นี่เลยนะครับ เอาไปใส่ เดี๋ยวอันนี้สงสารนะครับ ผมไปขุดมา เดี๋ยวคลิปหน้านี้เราก็มาจัดของกันนะครับ คลิปนี้ตั้ง ชื่อว่า ฟาร์ม อะไรดีอะ ฟาร์มม้ากับลามะนะ นะ ก็ลาก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เนี่ยม้ากับลามะ จะตั้งชื่อว่าเลี้ยงม้า นะ โอเคลาก่อนนะครับ บายบาย ได้นอนพอดีเลย